โรงเรียนเทศบาลวัดกลาง สังกัดสำนักการศึกษา เทศบาลนครขอนแก่น จัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ มีความเป็นเลิศทางวิชาการ สร้างคนดี มีความสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในศตวรรษที่ 21 ภายใต้การบริหารงานโดย นายบุญธรรมโบราณมูล ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ นายสันติรณนามวงศา รองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ดร.ยุพาพร โคสิทธิพิมานเวช รองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ฝ่ายบริหารงานบุคคล นายเฉลิมศักดิ์ พานดิลก รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางสาวสายสุดารุธิยง รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ฝ่ายบริหารทั่วไป รวมทั้งหัวหน้าฝ่ายทั้ง 4 ฝ่าย ประกอบด้วย นางจุติพรเวรุวัน หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นางมุกดาไสวารี หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นางชุติการบ้งงึ้ม หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นางวันเพ็ญแม่นธนู หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และนางอมรพันธ์จรูญแสง หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป โรงเรียนเทศบาลวัดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 และห้องเรียนขอบฟ้ากว้าง มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 2,847 คน และพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 178 คน เป็นโรงเรียนที่มีการจัดการศึกษาที่หลากหลายตามศักยภาพของผู้เรียน โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศตามศักยภาพ ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงกับวิกฤตการณ์ต่างๆ และเติบโตเป็นกำลังของชาติต่อไปในอนาคต ภายใต้ความสอดคล้องกับแนวคิด The School Cluster กลุ่มที่ 1 ในการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิชาการ สถานศึกษาได้จัดหลักสูตรพัฒนาผู้เรียนตามความถนัดและความสามารถเฉพาะของผู้เรียน ด้วยการจัดหลักสูตรพิเศษจำนวนทั้งสิ้น 6 หลักสูตร ประกอบด้วย หลักสูตรพิเศษส่งเสริมอัจฉริยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ หรือ Gifted หลักสูตรพิเศษภาษาจีน หลักสูตรภาษาอังกฤษ Mini English Program หลักสูตรพิเศษวงโยธวาทิต หลักสูตรพิเศษหุ่นยนต์ และหลักสูตรพิเศษห้องเรียนขอบฟ้ากว้าง รวมทั้งโปรแกรมพิเศษ ห้องเรียนภาษาไทย สังคม และการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษา ได้แก่ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น และความสามารถด้านกีฬา เพื่อมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศตามศักยภาพอย่างสูงสุด นอกจากการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษาที่เป็นหัวใจหลักของการพัฒนาโรงเรียนแล้ว โรงเรียนเทศบาลวัดกลางได้มีการพัฒนาอาคารสถานที่ให้สวยงาม ทันสมัย มีความกลมกลืนกับธรรมชาติและชุมชน พัฒนาก้าวไกลไปกับไฮเทคโนโลยี เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และระบบการทำงานให้ทันสมัย มีประสิทธิภาพ ที่ตอบสนองการจัดการเรียนการสอน เน้นการทำงานเชิงระบบ มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ แก้ไขปัญหาร่วมกัน และพัฒนาการเรียนการสอนด้วยชุมชนแห่งการเรียนรู้ โดยใช้วิจัยเป็นฐาน ส่งเสริมสมรรถนะทางเทคโนโลยี และการสื่อสารให้กับผู้เรียน มีการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศในการบริหาร และการจัดการทรัพยากรและงบประมาณของโรงเรียนอย่างเป็นระบบ โรงเรียนเทศบาลวัดกลางได้รับการพัฒนาอย่างเป็นลำดับ เริ่มจากการพัฒนาผู้เรียน ควบคู่กับการพัฒนาครู และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ภายใต้เครือข่ายการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนของครู บุคลากร สภานักเรียน สมาคมผู้ปกครองและศิษย์เก่า รวมถึงเครือข่ายทางวิชาการ ได้แก่ สถาบันขงจื้อ สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นต้น
ด้วยความพร้อมในทุกด้าน ส่งผลให้ในปีการศึกษา 2566 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตร สามารถสอบเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยจำนวนเพิ่มสูงขึ้น และมีตัวแทนนักเรียนที่ประสบความสำเร็จได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่อง สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนทั้งในระดับภูมิภาคและระดับชาติ อาทิเช่น ผลงานระดับประเทศ นายอันเดร กิติพัฒน์เยก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ได้รับรางวัลชนะเลิศลำดับที่ 6 ฝ่ายชาย การประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ครั้งที่ 14 ระดับประเทศ นางสาวชินรุ่งโชติวัฒนา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน คิงภูมิพล ครองแชมป์ประเทศไทย 2 ปีซ้อน ในการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน ประจำปี 2565 และ 2566 ได้รับรางวัลชนะเลิศ 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 ระดับประเทศ ราชบุรีเกม และได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์เอเชีย 2024 ประเทศคาซัคสถาน ทีม TWK White Draft กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ได้รับรางวัลการใช้เทคโนโลยีดีเด่น จากผลงานนิทรรศการ TOS2 Into the Future ตามโครงการ GISTDA Space Classroom Challenge ในงานแถลงข่าวการเตรียมการนำส่งดาวเทียม TOS2 ขึ้นสู่อวกาศ จัดโดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ หรือ GISTDA การประกวดวงโยธวาทิตแห่งประเทศไทย 2566 Band Competition of Thailand ได้รับรางวัลชนะเลิศมาตรฐานเหรียญทองในประเภท Ensemble Concert Percussion รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี ครองถ้วยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาตรฐานเหรียญเงินในประเภท Ensemble Brass รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับประเทศ ประเภทโครงงานคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น การประกวดผลงานนวัตกรรม G-Pass 5 Step สำหรับเยาวชนผู้นำการเปลี่ยนแปลง ผลงานระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลเชิดชูเกียรติ ชมเชย ระดับภูมิภาค การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สาขาวิทยาศาสตร์กายภาพ ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาค ประจำปี 2566 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่งพร้อมหางเครื่อง ออนซอนหอโหวด ร้อยเอ็ด ครั้งที่ 2 จัดโดยจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันหุ่นยนต์อัตโนมัติ Transporter Robot รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี เราพร้อมจะสร้างคนเก่งให้เป็นคนดี มีคุณธรรม โดยใช้ระบบบริหารจัดการ และส่งเสริมการสร้างสรรค์ ทักษะการเรียนรู้ในหลากหลายมิติ ด้วยคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม และพร้อมที่จะเป็นอนาคตใหม่ของโรงเรียนเทศบาลวัดกลาง และเป็นพลเมืองที่ดีในสังคม ต่อไป